หนึ่งสอง
ขอคำว่าไม่รู้
สาธุ
วินาศสารตัวอยุตโกธนวัตโกสิริโกยสโกปรานังอนุภาวะจตุลาปีสุนันทานุภาวะปิตกัตยายสา ยยติเทนังลาพังสุ
อลิสาขมิ้นเครือมาจาก 200 ปีรัตนโกสินทร์ค่ะ พาพวกพี่ๆเข้ามาทัวร์กับคณะของญาติธรรมของสทชาญณรงค์ทวีสุขค่ะ ไปมา2วัดแล้วค่ะ ก็ดีมาก ได้ทำบุญเยอะแยะทำสังฆทาน ได้ร่วมบุญกับพวกพี่ๆ พวกป้าๆเขาก็โอเคชอบค่ะ ก็อยากจะให้มาร่วมทำบุญกันเยอะๆ เพราะว่าศาสนามันมีเรื่องเยอะแยะ เราก็มาร่วมกันเพื่อที่จะให้ศาสนาดำเนินต่อไป ค่ะ
ครับกราบสวัสดีผมนายชาญณรงค์ทวีสุขนะครับ ประธานญาติธรรมลำลูกกา วันนี้พาพี่น้องจากลำลูกกาคูคตนะครับ เรามาไหว้พระนะครับ ประมาณ 5-6 วัดนะครับ เริ่มจากวัดพรหมยานนะครับ ที่คลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็วัด โจ้โล้นะครับ วัดโบสถ์ทอง วัด มงคลเทพนะครับ วัด แจ้งแล้วก็วัด สาวชะโงกนะครับ 4-5 วัดนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าเทศกาลเข้าพรรษานะครับ ก็อยากจะให้พี่น้อง มาทำบุญนะครับ แล้วก็เป็นการ มาซื้อสินค้าจากพี่น้อง ที่อยู่แถวนี้นะครับ ที่มาขายตามวัดตามวามาช่วยอุดหนุนกันทางเศรษฐกิจจะได้คึกคักนะครับ ก็ เราก็ทำมาอยู่ตลอดนะครับ ในนามญาติธรรม ทั้งทำกฐินทั้งทำพระป่านะครับ เราก็จัดกันมาตลอด แต่วันนี้ช่วงนี้ กฐินก็ยังไม่มีพระป่าก็ยังไม่เรียบร้อย ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็เลยมาไหว้พระเช้าเย็นกลับ นะครับ เราก็จะดำเนินการไปเรื่อยๆทุก ๆ เดือนนะครับ เพื่อให้ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ ท่านจะได้ มีสุขภาพจิตใจที่ดี พาได้มาเที่ยวมาไหว้พระมาทำบุญนะครับ ก็ตามสภาพตามอะไร แล้วพอหลังออกเสร็จจากนี้ก็จะพาไปตลาดน้ำบางคล้านะครับ ให้พี่น้องไปซื้อสินค้าไปเที่ยวชมสินค้าโอท็อปสินค้าต่างๆนะครับ ที่มันถูกไป ไว้ทานไว้ ขายต่อนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีๆนะครับ ก็ฝากเชิญชวนพี่น้องนะครับ ที่ ได้ชมได้ยินตรงนี้นะครับ หากพี่น้อง สนใจจะมาร่วมงานคณะญาติธรรมลำลูกกา วันที่ 18 19 ผมจะไปจัด กฐินนะครับ ไปทอดที่ จังหวัดแพร่นะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับ พี่น้องที่ รู้จักหรือสนิทสนมก็ฝากบอกต่อนะครับ ร่วมบุญร่วมกุศลแล้วก็ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ ปีนี้เราก็จะพาไปพักรีสอร์ท นะครับ เพื่อผ่อนคลายต่างๆ และหลังนั้นก็เข้าไปทำบุญที่วัด หากพี่น้องสนใจนะครับ ที่จะไปร่วมทอดกฐินนะครับ เราจะพาไปเที่ยวพิษณุโลกก่อน นะครับ1วัน วันที่ 17 เราเดินทางวันที่ 18 เราไปเที่ยวตุลานะครับ เราไปเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกไหว้พระพิษณุโลกทั้งวัน พอหลังจากนั้นเย็นนะครับ เราจะไปพักโรงแรมที่จังหวัดแพร่นะครับ เช้าเราก็จะเดินทางมาที่วัดมาทอดกฐินนะครับ หากพี่น้องสนใจจะร่วมบุญกฐินกับผมนายชาญรงค์ทวีสุข เอาติดต่อเบอร์โทรนะครับ 0870342942 นะครับ ติดต่อได้นะครับ ที่เคยที่ไปแล้วได้ยินข่าวก็ยินดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกราบสวัสดีครั้งครับ